เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับ Ferrari Dodici Cilindri รถสปอร์ต 2 ประตู Gran Turismo เครื่อง V12 N/A วางหน้า ที่ลือกันว่าอาจจะเป็นรถเครื่อง V12 เพียวๆ รุ่นสุดท้ายจาก Ferrari สเปคจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ในตอนนี้นะครับรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยทยอยลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับและรถที่เป็นไฮบริดและรถปลั๊กอินไฮบริดรวมถึงรถ EV เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เว้นแม้แต่ในวงการรถ supercar และไฮเปอร์คาร์นะครับแต่ Ferrari กลับทำตรงกันข้ามนะครับนั่นคือการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่างเจ้า Ferrari Dodici Cilindri นะครับซึ่งคำว่า Dodici Cilindri เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ 12 cylinder นั่นเองนะครับหรือก็คือเป็นการบอกตรงๆเลยว่าเจ้าม้าลำพองคันนี้เนี่ยใช้เครื่อง 12 สูบนั่นเองนะครับ โดยเจ้า Dodici Cilindri เนี่ยจะเป็นรุ่นต่อจากเจ้า 812 superfast นะครับซึ่งจะเป็นรถสปอร์ต 2 ประตูทรง Gran Turismo เครื่อง V12 N/A วางหน้านะครับและอาจจะเป็นเครื่อง V12 เพียวๆตัวสุดท้ายจากทาง Ferrari อีกด้วยนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ย Ferrari เขาจะเปิดตัวรุ่นหลังคาแข็งคูเป้มาก่อนนะครับและค่อยเปิดตัวรุ่นเปิดประทุน Spider ตามมาในภายหลังนะครับแต่คราวนี้เนี่ย Ferrari เขาเปิดตัวทั้ง 2 รุ่นพร้อมกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของงานดีไซน์กันบ้างนะครับเจ้า Ferrari Dodici Cilindri เนี่ยมีการออกแบบเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์โดยด้านหน้าจะมีความคลาสสิกนะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Ferrari รุ่นคลาสสิกอย่าง 365 GTB 4 Daytona ทั้งการออกแบบกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยชิ้นส่วนสีดำเงาและไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่มาพร้อม Daytime Running Light ที่เป็นเส้นเดียวแบบเฉียบคมนะครับในส่วนของไฟท้ายเนี่ยจะมาในดีไซน์แบบแบนนะครับเป็นเส้นเลยนะครับไม่ได้กลมเหมือนพวกรุ่นพี่อย่าง SF90 นะครับและด้านท้ายก็จะมาพร้อม diffuser ขนาดใหญ่ที่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือจะเอาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับรวมถึงท่อที่จะมาพร้อมท่อออก4รูนะครับซึ่งตัวท่อเนี่ยก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับไม่ใช่ทรงกลมเหมือนอย่างพวกรุ่นพี่นะฮะ นอกจากนี้ด้านท้ายรถยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์แบบ Active Aero นะครับที่จะยกขึ้นเองโดยอัตโนมัติเมื่อขับที่ความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปและจะยกขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงความเร็วสูงสุด top speed เลยนะครับ มาดูในส่วนของงานดีไซน์ภายในกันบ้างนะครับภายในของเจ้า Dodici Cilindri เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับเจ้า Purosangue เป็นอย่างมากเลยนะครับโดยจะมีการเลือกใช้วัสดุแบบพรีเมียมมากมายนะครับสมกับที่เป็นรุ่นเรือธงเลยและยังมีการตกแต่งด้วยวัสดุ Alcantara เป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงเราสามารถเลือกตกแต่ง trim เองได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะที่จะสามารถเลือกเป็นแบบเบาะหนังที่มีความหรูหรานั่งสบายหรือจะเป็นเบาะคาร์บอนที่มีความแข็งกระชับก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยครับ ในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับเจ้า Dodici Cilindri เนี่ยมาพร้อมหน้าจอ 3 จอเลยนะครับคือจอมาตรวัดสำหรับผู้ขับขี่ขนาด 15.6 นิ้ว จอกลางขนาด 10.25 นิ้ว และจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าขนาด 8.8 นิ้ว และยังมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester ลำโพง 15 ตัวอีกด้วย นอกจากนี้ยังมี Apple CarPlay และ Android Auto ให้มาเป็นออปชันมาตรฐานอีกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวถังนะครับจะทำจากอลูมิเนียมเหมือนรุ่นพี่อย่างเจ้า 812 นะครับ แต่จะมีการดีไซน์ที่ต่างกันออกไปนะฮะ ซึ่ง Ferrari เนี่ยออกแบบเจ้า Dodici Cilindri มาให้มีน้ำหนักเบาลง แต่ว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยแข็งกว่าเจ้า 812 ตัวเก่าถึง 15%ซึ่งจะช่วยให้ handling รถดีขึ้นนะครับ และตรงบริเวณใต้ท้องรถเนี่ยก็ได้มีการออกแบบแผ่นรีดอากาศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรีดอากาศและเพิ่มแรงกดให้กับตัวรถ รวมถึงมีการออกแบบให้กระแสลมที่ไหลวนอยู่ที่บริเวณซุ้มล้อหน้าเนี่ยช่วยลดแรงดันอากาศภายในห้องเครื่องได้อีกด้วยนะครับ และบริเวณใต้ลิ้นหน้าเนี่ยยังมีชิ้นส่วนที่ช่วยในการจัดระเบียบกระแสลมเช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่างเจ้า 812 Competizione อีกด้วยนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับจะเป็นระบบ brake by wire นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเลย โดยยกชุดมาจาก SF90 Stradale และ 296 เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบรักษาการทรงตัว Slide Slip Control 8.0 และระบบช่วยประมวลผลสภาพการยึดเกาะของล้อด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีระบบเลี้ยว 4 ล้อมาด้วยนะครับ โดยล้อเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วนะครับ มาดูในส่วนของไฮไลท์ของเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง เจ้า Ferrari Dodici Cilindri เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V12 N/A ขนาดความจุ 6,496 cc แบบ Direct Injection ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่อง V12 ใน 812 Superfast นะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 830 แรงม้าที่ 9,250 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 678 นิวตันเมตรที่ 7,250 รอบต่อนาที โดยจะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ และทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 8 จังหวะตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งจะเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วกว่าเจ้า 812 Superfast ถึง 30%โดยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ได้มีการใช้ชิ้นส่วนข้อเหวี่ยงที่ทำจากไทเทเนียมเพื่อลดน้ำหนักนะครับ รวมถึงมีการใช้เทคโนโลยีจาก Formula 1 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์อีกด้วยนะครับ โดย redline เนี่ยจะอยู่ที่ 9,500 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งสูสีกับเจ้า Lamborghini Revuelto เลย และมากกว่า 812 Superfast กับ Porsche 911 GT3 RS ถึง 500 รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ มาพูดถึงตัวเลขกันบ้างนะครับ เจ้า Ferrari Dodici Cilindri เนี่ยสามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 2.9 วิในรุ่นคูเป้นะครับ และ 2.95 วิในรุ่น Spider และสามารถทำอัตราเร่ง 0-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 7.9 วิในรุ่นคูเป้นะครับ และ 8.2 วิในรุ่น Spider นะครับ โดย top speed หรือความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และในส่วนของน้ำหนักตัวนะครับ รุ่นคูเป้น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,560 กิโลกรัม และรุ่น Spider น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ 1,620 กิโลกรัมนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Ferrari Dodici Cilindri อยู่นะครับ ลองมาดูราคากันสักหน่อยนะฮะสำหรับรุ่นคูเป้นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 95,000 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 15,650,000 บาทนะฮะ และรุ่น Spider นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 435,000 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 17 ล้านบาทนะฮะ ราคานี้ไม่รวมออปชันและภาษีบ้านเรานะครับ ซึ่งยังไงก็ต้องรอชมราคาอย่างเป็นทางการอีกทีตอนเปิดตัวในบ้านเรานะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ